มายามชมอีโง่กันครับมัน มาปักออกก่อน
ยามไอ้โง่ครับ คือบ่หญ้าคือหลายแท้ นี่ โดดอยู่
สู้แล้วสู้แล้ว
นี่
โอ้
ฮะ
มึงพอดขา
ไม่ยัง บ่
อย่าพอดอยู่ขา
เอา ยกมาเรื่อยๆเบิ่ง
มันสิโสดตัวแรกบ่ คือบ่ ปลานิ่นครับ
นี่
ปลานิ่นครับแตกสวดๆเลยครับปลานิ่นโอ้งามๆเลยครับปลานิ่น
ปลานิ่นขึ้นหลายสินะ
โอ้ยปลานิ่นครับปลานิ่นครับ
โอ้
โอ้ปลานิ่นครับปลาโคตัวใหญ่นะครับ ได้นะครับโอ้ปลานิ่นใหญ่ครับปลานิ่นใหญ่ โอ้โอ้
แน่ใส่งามๆก็มีตัวนี้
ของแท้เลยครับของแท้ มื้อนี้ครับสมเห็นโดดอยู่เมื่อวานนี่
เดี๋ยว แกะก่อน
เอาขึ้นสองอันเลย
ขึ้นข้างบนเลย
โอ้นี่นะเมื่อวานมันแตกนี้ ยกมาจังสิล่ะนั่นนะครับมองนั่น
อ๋อ
ตัวใหญ่นะ โอ้ครับ
เดี๋ยวโอ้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 
ของแท้แล้วครับ
โอ
โอ้หลายโลเลยครับ
้
หมู่บ้านนี่ละใส่นี่ละ วันเมียปลาดุกคอกตัวนั้น งามแล้วครับโอ้หลายโลเลยครับนี่
มา
โอ้ขึ้นสูงครับ เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮีย โอ้ครับพี่น้องเอ้ยชมชมชม ชม คือบ่ต่อได้บ่
โอ
เดี๋ยว้ร่วมครับพี่ร่วมครับตัวนึงครับเจ้าพี่
เขาท่าปานเรือบัดนี้
อย่างนี้ว่า
เอา
คนจะได้ถามจะหากินยังไงเพื่อได้
<laughs>
อยู่กับหนีหูวิธีหากินแล้วเนาะ
เอายกสั้นๆจักหน่อย นั่นแหละ โอ้หมานอยู่ครับพี่น้องเอ้ย
มาเลยครับเปิดเดียวครับโง่สมชื่อครับ โอ้โห
อาญะเลย
ขอโทษสามใหม่ตัวนี้ไทยเป็นยังไง ว่าน่ะปลานิ่นตัวนี้ละใหญ่กว่านี้น้อยนึงตัวเดียว
เนี่ย
นี่ปลาคอตัวจำเฮียเหมือนเลย
ปลาคอ ใส่งามๆเลย
โอ้ยพอสวิงมาอยู่พกไว้ พกคุจะไว้ ครับพี่น้องครับ
เอา
โอ้ครับ ครับ เต็มคูครับ
ระวังถอยเหยียบอันนั้นเด้อ เลย
เต็ม
โชว์ตัวใหญ่ก่อนนะ
โอ้ ปลานิลครับ ใส่งามๆเลย เต้าจำฝ่ามือเลยครับนี่
นี่ละ ใส่ฝ่ามือเลย ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติครับ ใส่ส่ำฝ่ามือเลยครับ ท่วมทอด ต้มพอดีทอดครับ ต้ม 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 ต้มครับนี่ โอ้ ใส่พอดีต้มนะครับ นี่ครับ มีแต่ไซส์งามๆครับ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ ค่อก็มีแต่ตัวงามครับ ตัวส่ำแขนนี่
เอาโชว์ปลาค่อเนี่ย ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้ ตัวงามเลยครับ ปลาธรรมชาติครับ ขาวๆเลยครับ ขาวๆเลยครับนี่ สามตัว สี่ตัวครับ ปลาค่อครับ
ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวใส่ใหม่ครับบัดนี้
ใส่ใหม่ เดี๋ยวใส่ใหม่
มื้อใหม่จั่งสิมายามอีก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ